สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย PBS ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.เป็นต้นไปนะครับ และศิลปินที่มาสร้างสรรค์งานให้เราชมวันนี้เนี่ยเป็นศิลปินวัยรุ่น
ค่ะ
ซึ่งมีความถนัดในการวาดภาพประกอบครับ
เดี๋ยวเราไปพบกับน้องปริ้น ปรินสุวรรณาภรณ์เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องปินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้โห นั่งรออยู่เลย ภาพประกอบที่ว่าเนี่ยน้องปินวาดภาพประกอบอะไรบ้างครับ
ก็ภาพประกอบนี่คือถ้าส่วนใหญ่ผมวาดผมจะ มีแนวคิดในการวาดก่อนว่าเราจะวาดอะไรวาดนก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วาด สัตว์ต่างๆวาดคนวาดอะไรเงี้ยครับให้เป็นภาพประกอบในให้มันตรงกับ
ค่ะ เรื่อง
แนวคิดที่เราคิดเอาไว้เรื่องที่เราคิดเอาไว้ใช่ครับตัวงาน
ตัวงาน อย่างสมมุติว่าเราวาดภาพประกอบเนี่ยวาดประกอบลงบนอะไรบ้างเหรอ
อ๋อพวกนี้มันอยู่ที่เทคนิคก็คือมันก็จะมีสีน้ำมี
ครับ
ค่ะ
สีน้ำมัน
สีน้ำ
ค่ะ
อะคริลิก เป็นเทคนิคลายเส้นบนกระดาษปกติ
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
และอย่างวันนี้นะครับเราจะมาวาดภาพอะไร
อ๋อวันนี้ผมจะมาวาดรูปฟาโรห์เป็นเทค
ฟาโล
ฟาโรห์
นิคสีน้ำผสม drawing กับโคปิก
โคปิกโค
อ๋อ
ใช่
ปิกคืออะไรเหรอคะ
ครับ
โคปิกเป็นปากกาเคมีชนิดหนึ่งอะครับแบบ texture สีของมันจะให้ แบบ ประมาณสีน้ำใสๆเป็นสีใสๆ
อ๋อค่ะ
โอเคงั้นตอนนี้เนี่ย
ครับ
อยากดูแล้วอะค่ะ
พี่พร้อมจะไปอียิปต์แล้วพี่เตรียมจะบินไปแล้วเอาเลยครับน้องปินครับ
โอเค
เริ่มเลย
เริ่ม
ครับ
ค่ะ
เลยดีกว่า น้องปริ้นร่างภาพด้วยดินสอโดยจัดวางองค์ประกอบภาพให้อยู่ตรงกลางกระดาษเพื่อทำให้ภาพมีความสมดุลครับ โอ้ยงี้อย่างเวลาร่างภาพเนี่ยเราต้องลงรายละเอียดครบไหม
อืมถ้าคือมันอยู่ที่ว่าเราถ้าสมมติว่าเราวาดรูปใหญ่
ครับ
วาดในเทคนิคสีน้ำสีอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องร่างละเอียดอะไรมากมายเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาลงสีกลบลงไป
ค่ะ
โอ้ใช่ใช่
อยู่ดี และอีกอย่างสีน้ำที่ผมจะวาดวันเนี้ยมันเป็นเทคนิคสีน้ำแบบมันจะใสครับมัน
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนื้อสีจะไม่กลบตัวเนื้อกระดาษไม่กลบตัวเส้นดินสอ
คือสีจะไม่เข้มว่างั้น
จะเบามาก
ใช่จะเบา
แหละจะ
เลยเหรอคะ
มากใช่ครับ
บาง
ฉะนั้นก็แค่ร่างพอเป็น guideline นิดหน่อยๆพอ
แค่นั้น ครับ
ค่ะ
เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วนะครับน้องปริ้นก็ระบายสีบริเวณใบหน้าด้วยสีน้ำตาลหลายเฉดและแต้มทับซ้อนด้วยสีโทนเย็นเพื่อแทนน้ำหนักเงาของภาพก่อนระบายสีเครื่องประดับรอบๆในลักษณะเดียวกัน
แต้มสีจากขอบของกระดาษลายดอกไม้บริเวณที่ปะติด
ซึ่งน้องปริ้นก็เลือกเปิดพื้นกระดาษไว้เป็นน้ำหนักแสงของภาพครับ
และทาทับสีหน้ากระดาษ ซึ่งการทา
ตัวแสงผมจะเน้นเด่นชัดไปตัวที่สีของกระดาษก็คือสี
ค่ะ
ครับ
ขาว ก็ นอกนั้นก็จะเป็นแบบเป็นตัวเงาซะมากกว่าแต่ว่าผมจะเล่นไอ้ตัวเงาเนี่ยให้มันเป็นสีสัน
อืม ครับ
ที่ตามที่ผมคิดไว้
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นน้องปริ้นเปลี่ยนไปใช้ดินสอ EE วาดอวัยวะต่างๆบนใบหน้า แล้วแรงเงาเน้นน้ำหนักและความชัดเจนของใบหน้าให้โดดเด่นยิ่งขึ้นครับ ก่อนใช้ปากกาเคมีหลายสีสันระบายทับบริเวณรอยดินสอ เพื่อประสานน้ำหนักเงาจากรอยดินสอและสีน้ำให้กลมกลืนกันครับ
โอเคเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับงั้นปริ้นครับโอ้โหขอโชว์หน่อย
โชว์เล
โอเค
ย ในการวาดภาพประกอบนี่จำเป็นต้องใช้สีน้ำอย่างเดียวไหมคะ
อืมไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเลยเพราะว่าภาพประกอบมันเป็นเพียงแค่ชื่อที่เราเอามา บอกว่าเราเอาผลงานศิลปะชิ้นเนี้ยไป
ครับ
ค่ะ
ใช้กับอะไรเท่านั้นเองส่วนเรื่องเทคนิคนี่เป็น
อืม
ความสามารถเฉพาะบุคคลแล้วก็แล้วแต่ว่าใครชื่นชอบแบบไหน
ครับ
ค่ะ
มากกว่า
ไม่ได้อย่างนี้เสร็จแล้วเหรอนี่ ว่างๆอย่างนี้มันไม่มีเติมพีระมิด
อืม
เข้าไปเพิ่มเหรอครับ
มันคือแบบงานมันพอแล้วครับคืองานมันพอแล้วคือจะบอกว่า
มันพอแล้ว
มันตรงตามที่เราต้องการ
ต้องการ
ต้องการ
แล้ว
แล้วโอเคครับน้องปริ้นครับอยากจะให้ฝากอะไรถึงทุกคนหน่อยที่ทำงานประเภทนี้
ค่ะ
ก็ถ้า ฝากไว้ก็คือสำหรับเด็กๆแล้วกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็สมัยนี้ อุปกรณ์อะไรมันพร้อมหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ถ้า เราเพียงแค่มีความขยันฝึก
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พัฒนาไปแล้วสุดท้ายเราก็จะเก่งเอง
ครับ
อืม
ครับ
โอ้โหโอเคครับ
ทุกอย่างที่การฝึกฝนแล้วก็การพัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อย่างศิลปินวัยรุ่น
ใช่ครับ
ค่ะ
คนนี้นะครับขอบคุณน้องปริ้นมากครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
แต่ดินสอที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ย EE จะเหมาะที่สุดเลย เพราะว่า EE มันจะดูแล้ว มันจะเขียนที่เส้นสะอาดกว่า คนแล้วก็ทำน้ำหนักด้วยชาโคก็ได้ แต่ว่าแล้วก็เก็บรายละเอียดของพวกตา เขียนคิ้ว เขียนตา เขียนพวกจมูกปากต้องเก็บรายละเอียด
โอ้โหกระดาษนิตยสารรกเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะเนี่ยพี่ชายเดียวเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
มาแล้วมาแล้วนี่พี่ไปเตรียมของมาเห็นไหม
ไปไหนคะไปไหนมา
ไปเตรียมแผ่นกระดานแล้วก็นิตยสารที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยไปหามามีเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ แล้วพี่ชายเดียวจะเอามาทำอะไรคะ
วันนี้นะครับพี่จะมาทำงานปะแล้วก็ติดลงไปครับ
โดยใช้นิตยสารเนี่ยนะคะ
พี่เนี่ยเตรียมมานานแล้วนิตยสารเพราะว่าพี่อยากทำ
ค่ะ
ไอ้พวกนิตยสารเราเปิดไปเนี่ยจะมีตัวการ์ตูนมี
อืม
ทีวีมีพัดลมมี
เครื่องใช้ไฟฟ้า
อะไรอย่างเงี้ยตัวการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่โทรศัพท์เราก็คิดเรื่องราวก่อนว่าจะทำอะไรพี่ก็คิดใช่ไหมตัวพี่ชอบ
อ๋อ ค่ะ ชอบอะไรคะ
พี่ชอบฟุตบอล หรือว่าพี่ชอบกีฬา
อ๋อ ค่ะ
ต่อยมวยหรืออะไรก็แล้วแต่ไงพี่ก็เอาละรวบรวมนิตยสารเล่มนี้มี ตัวประเภทนี้เราก็เก็บไว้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 ใช่ไหม
รูปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ
วันหนึ่งเราก็รวบรวมมาตัดแล้วก็มาทำเล่าเป็นเรื่องราวตัวพี่
ลงบนกระดาน
แผ่นกระดานนี้แหละฮะ
กะทิอยากทำแล้วค่ะพี่ชายเดียว
พี่จะให้น้องกะทิช่วยตัดด้วย
ได้ค่ะ
โอเคไหม
ขั้นแรกทำยังไงคะ
ขั้นแรกตามสบายเลยนะน้องกะทินี่เปิดใจสบายๆเลยเราเจอตัวไหนผ่อนคลาย
ผ่อนคลายนะ โอเคค่ะ
รีแลกซ์ เราชอบภาพไหนเราตัดภาพนั้น
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยจะนำมาเรียงแล้วก็ ดูองค์ประกอบให้มันเข้ากันแล้วก็ค่อยมาแปะ
อือหือโอเคค่ะพี่ชายเดียว
โอเคไหม ลุยเลยชอบเรื่องไหนก็เลือกเอาเลย สำหรับน้องๆที่อยากทำเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลหรือว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยคอยติดหรือว่าตัดให้
ค่ะ
นะครับก็จะได้ปลอดภัย
อืม
อย่างพอเราตัดภาพได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาวางเรียงดูแล้ว
ค่ะพี่ชายเดียว ค่ะ
ว่า ภาพของเราเนี่ยพอเวลามาอยู่ในแผ่นกระดานไม้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ แต่พี่ว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะคะพี่ชายเดียว
ยังไงครับ
เราจะได้มีเวลาทำกิจกรรมภายในครอบครัวมากยิ่งขึ้น
อ๋อถูกต้องใช่เวลาที่น้องๆทำเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยในเรื่องการใช้อุปกรณ์และตรงจุดนี้แหละทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับได้แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัดแปะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคือก็จะมีเรื่องราวต่างๆ นะครับที่เข้ามา
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ละเอียดพอ
ทำยังไงต่อคะ
ต่อไปพี่จะมาติดสติ๊กเกอร์ใสลงบนกระดานนี้ นี่นะครับได้แล้ว
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แรงบันดาลใจของชายเดียว
นี
นี่ก็จะมีการเล่น
่
อย่างเอาตัวนักมวยเนี่ยมาเตะที่ตาพี่แล้วก็เด็กกำลังดูว่าคนรังแกกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาหัวของควายมาใส่ตรงตัวม้า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ก็เป็นลูกเล่น
เป็นการที่เราจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ในครอบครัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นงานศิลปะที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมที่มาฝากกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับใครนะคะที่มีไอเดียเจ๋งๆ หรือว่ามีผลงานทางด้านศิลปะที่อยากจะเอามาอวดกันค่ะหรือแม้กระทั่งคำติชมรายการ
ครับ
ก็สามารถส่งมาได้เลยตามที่ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
ผลงานของใครได้รับเรื่องนำมาออกอากาศนะครับก็จะได้ของที่ระลึกจากทางรายการเราไปด้วยครับ
แต่สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.ในรายการ
สอนศิลป์ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับรายการสอนศิลป์เป็นรายการที่ดีนะเพราะว่าได้เปิดโอกาสให้ศิลปินได้เผยแพร่ผลงานและให้คนได้ศึกษาให้ความรู้สำหรับคน ที่สนใจศิลปะเด็กนักเรียนนักศึกษาได้ที่กำลังศึกษาศิลปะได้เห็นผลงานของศิลปินโดยที่ว่ารายการนี้ได้เปิดกว้างให้มีผลงานศิลปะ หลายแขนงได้มาเผยแพร่